ครับก็บอกว่ามีคนออกมาฉลองตามท้องถนนร่วม 250,000 คนอันนี้ผมไปหย่อนอยู่แถวสถานีไฮบิรีกับอิสลิงตันนะครับออกมาถึงคนก็ประมาณนี้คุณนายก็ดูหลั่นล้านะครับร้อนมาก อากาศประมาณ 20 กว่าองศาคือไม่ฉลองตอนเที่ยงนะครับไม่เหมือนแมนซิตี้แมนซิตี้นี่เขาตอนเย็นตอนค่ำ อันนี้เที่ยงแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับแต่ลูกเด็กเล็กแดงก็ออกมานะครับเนี่ยนะ
เออ ค่ะ
มารอแถวมุมถนนนะครับรอแชมป์มา 9 ปีครับอาร์เซนอลก็ฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยชมครับนี่นะ
มาแล้ว
มาแล้วครับรถนักเตะ เนี่ยฮะ คือบรรยากาศนี่ไม่ได้แพ้แมนซิตี้เลยนะแมนซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับอาร์เซนอลแชมป์เอฟเอคัพ
เป็นครั้งแรกในรอบ 9 ปีของอาร์เซนอล
ใช่แล้วชนะเขานะครับ
ที่มีถ้วยแล้ว
รถนี่รู้สึกเพิ่งทาสีได้ไม่กี่วันนะออกมาใช้นะครับ เนี่ย คนเยอะจริงครับผมวิ่งตามไม่ไหวซิตี้ยังตามได้นะครับแต่อาร์เซนอลนี่คือมันอยู่ตรงหัวมุมอ่ะ
ครับ
แล้วคนก็ไม่เดินนะครับ มันเยอะมากเดินตามไม่ไหวอ่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ครับ อ่า